เบิ่งยายนี่เราสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังยาย เจ้าเฮ็ดหยัง
ขุดจุจี
จุดที่ มีบ่ล่ะ
มีอยู่
มีอยู่ได้ยักโตแล้ว
มาใส่จักตัว
อืม คือจังเห็นหูเห็นขวยมันอยู่คือบ่ได้ยักโต วิถีคนบ้านๆพี่น้อง เอานี่เด้อถ้าได้ ใส่กระโปรงหน่อยนั่น เมื่อวานนี่หาเห็ดปวกมื้อนี้หาขุด หวยจุดจีพี่น้องขุดจุดจี จุดจีอัน งัวมันทายไว้เมื่อวานนี่ตอนแรงๆปล่อยเพิ่นเบิดมือแล้วเมื่อวาน ด้วยได้แล้วหนึ่งตัว สงสัยคือสิยอมแล้ว ยอมแล้วยอมแล้ว บ่เอาแล้วเล่นกับขี้งัว
อุ้ยพ่อขาข้างนี้เฮาบ่ได้มาอันนี้กดให้มัน
บ่แม่น อ๋อมันผูกคนละทาง เอ้าสงสัยสิได้ซ้ำนี้แล้วพี่น้อง เพิ่นขุดเป็นคอนเทนต์ให้ซื่อๆว่าซั่น ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะทักทายกันครับผม เช้านี้ก็มาทักมาทายเพื่อนๆถ่ายเป็นคอนเทนต์ ขุดจุดจีให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังครับผมบรรยายโดย Seela Pimvong ครับผม สร้างสรรค์ผลงานให้เพื่อนๆได้สันทนาการ เห็นคลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่าน เบิ่งให้กันส่งแรงเชียร์แรงใจให้กันแล้วกันเนาะพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปาอย่าล่าอย่าปล่อย เฮ็ดคู่มือส่งคู่มือ เว้าไปเนาะเวียกงานการสร้างที่เจ้าของเฮ็ด ทำเป็นคอนเทนต์สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ครับเพื่อนๆ ก็คลิปที่เพื่อน เพื่อนว่าแตกแสนแตกล้านนี่ก็นี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดคลิปบ้านๆครับพี่น้อง ย่างไปนำทงไฮ่ทงนาไล่งัวไล่ควายไปเลี้ยงตามทองไฮ่ทองนา ตามโคกตามขนนเนาะพี่น้องเพิ่นก็สามารถสร้างเป็นรายได้ ได้จาก ท่าน เอ ไอ ส่งคลิปไปให้เพื่อนๆได้รับชมครับผมจนมียอดวิว ยอดคนดูเป็นหลักแสนแล้วก็ทะลุเป็นหลักล้าน พวกเฮาก็เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆที่ยังบ่ได้ท่านพ่อคลิปแตกแสนแตกล้านก็อีกบ่โดนอีกบ่โดนครับพี่น้อง อีกบ่โดนทำงานทุกวันเนาะส่งงานส่ง เอ่อการบ้าน เอ่อ เอ ไอ ทุกวันก็ท่านก็จะส่งคลิปเราไปให้เพื่อนๆได้รับชม แล้วสักวันหนึ่ง คลิปบ้านๆอย่างคลิปพวกเราก็จะมียอดวิวเป็นหลักแสนหลักล้านเช่นกันครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันและกันขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ ส่งกำลังแรงใจส่งพลังใจส่งพลังบวกให้กันมาโดยตลอดครับพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยเฮงเฮงปังปังกันทั่วหน้าครับเพื่อนๆครับลาไปก่อนนะครับ Seela Pimvong ลาไปก่อนสวัสดีครับ